เดี๋ยวพระเอกจะพาไปหาเจ้าภาพค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอิงมาบ้านเจ้าภาพค่ะ
อันอันนั้นก่อน เพลงได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวนะ ไปอันนั้นบอกให้เขาปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ปิดเพลงก่อนนั่นเครื่องเสียงน่ะคนก่อน เราเหมือนกันนะ เราเหมือนกันนะ เหมือนจะเหมือนกันยังไง
บ้านเจ้าภาพ กินข้าวหรือยัง มาบ้านเจ้าภาพหรือยัง
ร้อนแบบ
แม่เจ้าภาพค่ะ แม่เราเป็นนายกแม่นบ่
เฮ้ยวันนี้ร้อนมากแม่แบบ เผาไหม้
ใช่ไหม ร้อนแบบไม่เกรงใจหน้าหนาวเลยเนาะ
แบบหน้าหนาวมันหายไปเมื่อวาน
เออ
แบบร้อนแบบ
แต่เลยตูนหมอลำเนาะ สงสารหมอลำ
ไม่หน่อยสวัสดีค่ะ
น้องอุ๋งอิง
ก็มองบ่เห็น
เอ้า
นั่นดี
โอ้ เจอแล้ว
มาเลยนะ
<laughs> โอ้ สุดยอดมากแม่กาโมก บ้านบ้านเจ้าภาพค่ะ แม่สวัสดีค่ะ <laughs>
เจอกันขึ้นบ้านใหม่น้องที่ที่ว่าเมียไปนั่นล่ะ
อ๋อจ้า โอ้จ้าแม่
ค่ะ
ขอบคุณแม่เจ้าภาพนะคะมื้อนี้แม่เราจ้างหมอลำมาให้
เรียน
เอฟ ซี เบิ่งฟรีๆเลยค่ะ
ชมฟรีนะคะ
ชมฟรี เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ อยู่ในศรีสะเกษ ชมฟรี ขอบคุณมากๆนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ
ในละหมอนอิงไม่ได้มาบ่
นู่นค่ะ อยู่กับน้องค่ะแม่
อ๋ออยู่กับน้อง
ค่ะ
พี่น้องพี่น้องก็โอเคนะแต่แบบ ประทับใจกับน้องเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนที่อยู่อยู่ในตำบลเฮาจั่งซี้ล่ะบ้านเฮา
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยขาดไม่ได้ก็คือน้องนี่ล่ะใครสิว่ากันได้ก็แต่เราต้องการเนาะ มาให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
<laughs> จ้า
เออพี่น้องเขาก็อยากเบิ่ง
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
เออเอาแม่หน่อย
ทายกับแม่หน่อยแม่หน่อยฟังคุณกับทาย
แม่หน่อยก็ได้แม่หวีก็ได้เด้อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เบิดซุแม่
ฟังคุณลูกสาวฟังพี่แม่ค่ะ
จ้า
แม่หน่อย ถ่ายรูปเต็มอยู่อ่ะ
กับแม่หน่อยลูก แม่หน่อย แม่เจียว
<laughs>
จ้าแม่เจียว ที่เข้าไปสิบใบ วันนั้นใส่ชุดสีสีม่วงม่วง อ่า ค่ะ อันอันแรกก็ว่าจ้างมาให้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่คือฮอดตั้งแต่ที่หลังเฮา ที่เขา ที่เขาค่ะ จ้าจ้ามามามา
ขอบมากครับผม
ใจใจก็มากก็มากพี่น้องหลายอันแฟนคลับ
ขาย นี่ก็มา อ๋อ
ฟังคุณเป็นแม่หน่อยค่ะ เน็ตตุยไหม
เอเอได้อยู่นะครูก็ช้าๆนิดนึง
<laughs>
ขอบคุณค่ะ นี่เด็กว่าจับได้กัน จับได้กันดีจับจับได้กัน จับได้กัน
ไม่ได้ <laughs> พอดีเลย <laughs>
บรรยากาศคึกคืนครับ เพราะอันนี้ผมถ่ายยูทูบครับ นี่ก็ทำไทย
บ้านเจ้าภาพอยู่ติดกับเวทีเลยค่ะ หันไปฟังพุ่นเป็นเวทีค่ะ วันนี้เป็นงานฟรีนะคะ นี่เราจ้างมาฟรีๆมาให้ชาวบ้านเบิ่งฟรีเลยค่ะ มาให้กำลังใจกันหลายๆค่ะ บ้านจานตำบลจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เนาะคือคืออีหลีจ้ะขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละเพิ่นยังถ่ายรูปบ่ดิ <laughs>
จำบ่ได้จำแม่เจ้าภาพบ่ได้
<laughs>
มันไปเที่ยวหาประจำ คนหลายหลายตาลาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ